สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็ยังเรียนกันหน่วยอาชีพในฝันนะคะ เมื่อวานนี้เด็กๆรู้จักชื่ออาชีพต่างๆไปแล้วนะคะ ส่วนวันนี้เราจะไปรู้จักเครื่องแต่งกายของแต่ละอาชีพกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่า แต่ละอาชีพแต่งกายอย่างไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ มาดูการแต่งกายของอาชีพแรกกันนะคะ ก็คืออาชีพหมอ จะใส่เสื้อคลุมแขนยาวสีขาวไว้ด้านนอก เรียกว่าเสื้อกาว ส่วนด้านในจะใส่ชุดที่สุภาพค่ะ อาชีพต่อไปก็คือ อาชีพครู ครูจะแต่งกายชุดกากี เสื้อคอพับแขนยาว ผู้ชายใส่กางเกงสีกากีขายาว ผู้หญิงใส่กระโปรงสีกากีคลุมเข่า การแต่งกายของอาชีพตำรวจ เครื่องแบบของตำรวจจะเป็นสีกากี เป็นเสื้อเชิ้ตคอพับ กางเกงขายาว และก็หมวกสีกากี เรามาดูการแต่งกายของอาชีพทหารกันนะคะ ชุดของทหารเราเรียกว่าชุดลายพราง ซึ่งบนชุดจะมีสีสี ได้แก่ สีดำ สีน้ำตาล สีเขียว และสีเขียวอ่อน ซึ่งที่ชุดของทหารมีสีสีแบบนี้ก็เพื่อป้องกันและอำพรางรูปร่าง ไม่ให้ฝ่ายศัตรูมองเห็นได้ในระยะไกลค่ะ ต่อไปเป็นอาชีพนักดับเพลิงนะคะ การแต่งกายของนักดับเพลิง ชุดจะเป็นสีส้มประกอบด้วย เสื้อ กางเกง ถุงมือ รองเท้า และก็หมวกนะคะ ซึ่งวัสดุที่นำมาทำชุดดับเพลิง จะต้องเป็นวัสดุที่ป้องกันความร้อน ไม่ติดไฟง่าย และไม่ฉีกขาดง่ายนะคะ ได้เวลาทำใบงานแล้วค่ะเด็กๆ ใบงานวันนี้ ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพอาชีพกับยานพาหนะในการประกอบอาชีพค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ภาพแรกคืออาชีพทหาร ทหารเวลาปฏิบัติหน้าที่ต้องใช้อะไรคะ ใช่แล้วค่ะ รถถัง ให้โยงภาพทหารไปหารถถังค่ะ ต่อไปก็คือ อาชีพนักดับเพลิง เวลานักดับเพลิงจะไปดับไฟ รถที่ใช้ในการบรรทุกน้ำไปดับไฟ ก็คือรถดับเพลิงนะคะ หากก็โยงภาพ พนักงานดับเพลิงไปหารถดับเพลิงคันสีแดงนะคะ ต่อไปเป็นอาชีพนักบินอวกาศค่ะ นักบินอวกาศเวลาจะบินออกไปสำรวจดาวต่างๆนอกโลกก็ต้องใช้จรวดค่ะ และอาชีพสุดท้ายก็คืออาชีพตำรวจ เวลาคุณตำรวจจะออกไปจับผู้ร้ายก็ต้องใช้รถตำรวจใช่ไหมคะ ก็ลากอาชีพตำรวจไปหารถตำรวจแบบนี้นะคะ เมื่อเด็กๆทำใบงานเสร็จแล้ว ถ่ายรูปใบงานส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ และรบกวนท่านผู้ปกครองช่วยประเมินผลการทำใบงานของเด็กๆด้วยค่ะ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องแต่งกายของแต่ละอาชีพไปแล้วนะคะ พรุ่งนี้เราจะเรียนรู้เรื่องอะไรกันอีก ไว้มาคอยติดตามดูกันนะคะ วันนี้ครูถาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ